ก็บอกให้ พอ ทะเลไม่
ไทยที่นี่ที่ไหนนะ
ใช่ก็หาช่องเราอะก็หาเรื่องอะไรมาเติมช่องเรา
โอเคโอเค โอเคโอเค ได้เลยใช่แล้วใช่แล้ว
ก็ไปในนู้นก่อนนะหรือว่าเขาไปในนี้ก่อน ถ่ายวิดีโออะไรมาเติมช่องเรา
เอาไว้ดูเหรอ
ใช่แล้วก็ทำพวกคลิปด้วย
อืมจ้ะจ้ะ
เอาไว้ดูเล่นๆ
จ้า
เพื่อใครมาติดตามเยอะให้เราจะได้ตังๆไป แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เป็น
ใช่ครับต้องหัดทำไปก่อนเนาะ
ประตูเหมือนเดิม ประตูมืดเหมือนอันนู้นเลย
อืมศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือถึงแล้ว
ถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปกันสวยจัง
เดินหน้ามาเดินหน้ามา เดินหน้ามาอีกพอนั่นแหละเรียกน้องอ่ะ
อืม
พร้อมไปยืนข้างๆพี่ภูมิครับ จะได้ลงช่องแล้ว ทำมือหน่อย
ช่องแคบมะละกา อืม
เอามองนิ้วอีกครับ
นับอยู่นับอยู่ <laughs> โอเค
เขา
เข้ามาก็จะเห็น ที่มาของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลเป็นศูนย์คุ้มครองแหล่งวางไข่เป็นแหล่งอนุบาลเต่าด้วยที่พอโตแล้วเขาก็จะปล่อยคืนสู่ท้องทะเลนะตรงนี้เลย โอ้มานี่คุณนะเข้าไปทางนี้กันก่อน ทีเขากด พีทีทีเหรอ
พี่ดูวิดีโอ
อันนั้นเขาพันปีหลุน โอ้ฟังอันนี้ได้นะ นี่ กดดู อืม
หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือ
อืม
มีที่ตั้งปกติ ณ ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี
เอาออกเลย เออ นั่นแหละนะเราดูเรื่องเต่ากันนี้เนี่ยศูนย์อนุรักษ์รู้จักเต่าในน่านน้ำไทย แล้วจะไปดูตัวจริงเราต้องมาเรียนก่อนเรียนรู้ก่อน
เต่าทะเลในน่านน้ำไทยที่เคยพบและรายงานไว้ทั้งหมด5 ชนิดจัด
ขอกดบ้างสิ
ฟังก่อนนะ
เป็น2วงที่การจำเพาะชนิดของเต่าทะเลใช้ลักษณะกระดอง
จบไปให้จบ
มันไม่ยาวหรอกใช่ไหม
จำนวนเกล็ดบนกระดองและจำนวนเกล็ดระหว่างจำนวน
ไม่เอา
เดี๋ยวไปทำช่องเพิ่มกันนะ
ปากแตกต่าง
มาฟังกันเอากระ
1. วงคิโลไทดีเต่ากระลักษณะเด่นจำนวนปากค่อนข้างแหลมหมุนคล้ายปากเดี่ยวเกล็ดบนส่วนหัวตอนหน้ามี2คู่เกล็ดบนกระดองแถวข้างมีจำนวน4เกล็ดลักษณะเด่นชัดคือเกล็ดบนกระดองมีลวดลายริ้วสีสวยงาม
มี 5ชนิดนะลูกอันนี้ชนิดแรก เต่ากระ
ขนาดโตเต็มที่ยาวประมาณ100เซนติเมตรน้ำหนักประมาณ 120 กิโลกรัม
แต่ว่ามันเราเหมือนกันไหม
ดูสิว่าอะไรเหมือนอะไรไม่เหมือน
ขนาดโตของท่อนเกล็ดปากประมาณ 70 เซนติเมตร
ถ้าหนูกดอันนี้ล่ะ
จะกลับไปหน้าแรกแต่เดี๋ยวเราฟังให้จบก่อน
อาหารเต่ากระอาศัยอยู่ตามแนวปะการังโดยเฉพาะขณะลึกอาศัยตามชายหาดน้ำตื้นกินสัตว์จำพวกฟองน้ำหอยและสัตว์ที่มีสาหร่ายชนิดต่างๆเป็นอาหาร
เราจะไปดูตัวจริงไง เดี๋ยวฟังให้จบก่อนฟังให้จบก่อน
ส่วนที่พบจำนวนเต่ากระในอ่าวไทยพบที่เกาะครามจังหวัดชลบุรีและพบกระจัดกระจายตามหมู่เกาะต่างๆทางทะเลอันดามันรวมทั้งแถวหาดทรายจังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตเต่าย่าลักษณะเด่นกระดองเรียบสีเทาอมเขียวจำนวนปากบนเต่ากระที่แตกต่างกันชัดเจนก็คือเกล็ดบนส่วนหัวตอนหน้ามีจำนวน2 คู่และเกล็ดบนกระดองแถวข้างมีจำนวน6-8
นี่เต่าย่าเต่าย่า เต่าย่า
แผ่นในขณะที่เต่าตะหนุและเต่ากระมีเพียง5แผ่นและลักษณะพิเศษของเต่าย่าก็คือกระดองส่วนท้องแถวกลางมีรูสำหรับขับถ่ายหรืออุปกรณ์สำหรับประสาทรับความรู้สึกยังไม่ทราบระบบการทำงานที่ชัดเจนจำนวน5คู่ขนาดเต่าย่าเป็นเต่าทะเลที่มีขนาดเล็ก
1 2 3 4 5 6 7 8 มีรูไหนมีรู
ทำไมมันยาวจัง
ที่สุดในฝูงเต่าทะเลขนาดโตเต็มที่ประมาณ 75-80 เซนติเมตรน้ำหนักประมาณ80กิโลกรัมขนาดโตเต็มที่สามารถแพร่พันธุ์ได้ความยาวกระดองประมาณ60
ยังเดี๋ยวก็จบ
น่ารักไหม
เซนติเมตร อาหารเต่าย่าคือหอยปูปลา
เดี๋ยวก็ต้องฟังใหม่จากตั้งแต่ต้นนะ
น่ารัก
และกุ้งเป็นอาหาร
เฮ้ยอย่าไปดึง อ้าวจบแล้วเหรอเต่ากระกับเต่าย่านะ
เอาพอเข้าไปนะเข้าไปนะ
ความเป็นมาพุทธศักราช 2522 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริให้กรมประมงจัดตั้งโครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลซึ่งตั้งอยู่ที่เกาะมันในอำเภอแกลงจังหวัดระยองสถานีอนุรักษ์เต่าทะเลของกรมประมงได้ส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมดำเนินการเพาะฟักและเพาะเลี้ยงพันธุ์เต่าทะเลร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือและกองทัพเรือได้ให้การสนับสนุนโครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลด้วยการส่งลูกเต่าทะเลปีละ 4,000 ตัวไปที่สถานีอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของกรมประมงและส่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เต่าทะเลไปเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป
ปี5ปี 22 พระราชินีพระพันปีหลวง เป็นพระราชินีในสมเด็จ ในหลวงรัชกาลที่9 เป็นแม่ของรอ10อ่ะ ใช่ ไปเราไปดูต่อไปไปดูไป
นี่
ไหนเต่าย่าเต่ากระ ฮะ ไปดูเต่าจริงๆกัน ต้องออกจากตรงนี้ใช่ไหมเอาที่เดิม
เราก็ออกแล้ว
ไปดูเต่าจริงกันแล้วไงไปไปหมดครับ
เดี๋ยวเราไปกลับมาเหรอ
ไม่กลับแล้วขอบคุณค่ะ
ทางเดิน
ทางเดิน
แม่ตามเขาไป
ครับ
เพราะว่าแม่ อันนี้ก็ห้องน้ำ เพราะว่าแม่ไป แม่รู้ทางไปฝั่งนู้นหรือเปล่า
ใช่
บ๊ายบาย
บ้านเต่าทะเล นี่เขามาหาแล้วนี่
โอ้น่ารักจัง
เต่ากระนะเนี้ย
เหรอ
แล้วไม่บอกอื่นไหม
มีต้องมีบ่อเล็กๆนะข้างในเต็มเลย ค่อยๆเดินไปหรอก
อันนี้เต่าเลี้ยง
บ่ออนุบาลเต่าน้อยอ่ะ
อันนี้เต่าอะไร
เต่ากระ
อีกแกะหรือว่าทั้งบ่อนี้เต็มไปด้วยบ่อ เต่ากะ
ใช่ไปดูกัน
นี่ภูมิมานั่งมองตรงนี้
มีหลายส่วน ที่ต้องมีหลายส่วนอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่บ่อ
<laughs>
อันนี้ก็แค่กะอย่างเดียวแหละ
อ่ะไปดูเขาว่ายน้ำใต้มีก็ได้นะ
ยืนดูเดี๋ยวก็มาเนี่ยมาแล้วเนี่ย
นี่ไงเจอแล้ว
<laughs>
เขาจะจับ
พร้อมใส่หมวกกับนะ กับตะเกียบอ่ะ <laughs>
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยเจ้าเต่า
เต่า เจ้าเต่า
เขาเห็นเราไหม หนีไปหมดเลย
ก็พอน้ำเสียง แม่ มันมีแต่เต่ากะใช่ไหม
ใช่ตรงนี้มีแต่เต่ากระ
แล้วตรงไปดูอนุบาลเล็กกันนะ
แล้วก็คือต่อจากตัวเล็กๆนะ
นี่อนุบาล
นี่เต่าตัวใหญ่
นี่เขามาหาแล้ว สวัสดี
ผมมาเพียบเลย
อันนี้เต่าหญ้าหรือเปล่า มันเห็นภูมิอะนั่งดินั่งดิมันเห็นนะ
อันนั้นนี่
ไปดูลูกเต่า
โรงอนุบาลเต่าทะเล
อ๋อเหรอ
ใช่ครับก็จะเป็นลูกเต่าเล็กๆเล็กๆ นี่เขาให้สแกนได้นะ ก็จะมีสี ไม่เห็นมี
ติ๊กตอก
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่เป็นไรดูต่อ เต่าตะหนุลูก
เต่าตูน5-6 เดือน
ตะหนุตะหนุ ไม่ใช่ตุ สแกนไม่ได้อ่ะ เต่าตะหนุกับเต่ากระ 1-5 ปี จ้า พร้อม
7 ถึง 8 เดือน
ให้ป๊าป๊าอุ้มสิป๊าป๊าอุ้มพร้อมหน่อย
11ใหญ่
ดูไม่เห็นเลย
1 2 3 4 5
โอ้โห
โอ้ยอย่าดันเข้าไป
6 7
ทำเจ็บหน้าอกเออ
9
เห็นยัง
ไปแล้ว
โอ้
วันนี้ลึกมาก
ใช่
ลึกมาก
บ่อพักฟื้นลูกสัตว์ทะเลหายากอันนี้
นี่ตอนป้ามาไม่ได้มาอย่างนี้นะ
ลึกมากใหญ่มาก
เอาชนกันด้วยนะ
ลงไปยังไงอ่ะ
มันมีบันไดแล้ว
อืม
ที่ครับ
อันนี้บ่อยไม่ใหญ่แบบใหญ่ไม่ต้อง
ไม่
1 2 3 4 5 6 7
<laughs> ถ้าธรรมดาก็ได้ลูก
8 9
ไม่ต้องลากเสียงขนาดนั้นครับ
แม่ อันนู้นพร้อมรับอย่าง
ไม่รู้ <laughs> รับแล้ว แล้ว งงเหรอ
9 4 10 11 12 13
โอเค
อันนี้ 1 ถึง
ห้ามเลย
5 ปีนะ
อืม
กำลังเปลี่ยนน้ำเนี่ย
1 ถึง
อ๋อ
5 ปี
ใส จังเลย
เอามาดูตรงนี้ดิ
เ
เห็นเปล่า
ห็น
ให้พร้อมดูหน่อย
มาดิมา
เห็น พร้อมเห็นดู
อ่ะดูอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยน่ะ
อ้าขา
แม่ที่ซ่อน
อ่ะ
หัวปีศาจดูดิมีเปอะไรก็ไม่รู้น่ะ
ที่ซ่อนศีรษะ อืม ชนกัน
เต่าสนุกอายุ 5-6 เดือน
อืม
ตรงนั้นก็เป็นเรือที่เราไปอ่ะ
เต่าสนุก
อ๋อ จักรีนฤเบศรเหรอ
เต่าสนุกเหรอ
เต่าตะหนุลูก กับเต่ากระ หิวหรือเปล่า
เดี๋ยวผมนับให้
เอานับเลย
แต่ว่าไม่ต้องอุ้มผมอ่ะ เพราะว่าผมจะดู ทุกมุมทุกซอก
เอา
1 2 3 4 4
โอเค
มี4ตัวเองจะแยกตรงไหน
แม่สแกนอยู่แป๊บนึง
อ๋อไปไหน
จะให้อุ้มมาดิ จะดูเต่า
แกนอะไร
สแกนบริจาค สมทบทุนช่วยเต่า
กี่บาท
เอาเท่าไหร่ดีอ่ะ
เอา120 120มันแพงเกิน โครงการบริหาร บริจาคเงินเพื่อสุนัขจรจัด
พี่ไม่ให้ลงตรงนั้นอะ
สุนัขจรจัดกองทัพเรือ
โอเค นั่นคือเรือจักรีนฤเบศรใช่ไหม
ใช่
โอ้ ใกล้ๆกันเลยนะ
จากการรถระเบิดเหรอ
ส่วนตรงนี้คือโรงพยาบาลเต่าทะเล ไปพร้อมข้ามไประวังรถ ตรงนี้ก็จะมีเต่าตัวใหญ่ๆ ไว้ให้เอาหน้าไปถ่ายรูปด้วยอุ้ย <laughs> ก็มันเคยเป็น น้ำมาก่อนแน่ๆเลยตรงนี้
ใช่ แต่ตอนนี้น้ำแห้งเรือตกนะ นี่ไงที่ผมบอกอ่ะ
ทำไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าอย่าทิ้งขยะในทะเล ไม่งั้นมันจะเข้าไปอยู่ในตัวเต่าแบบนี้
ใช่ เราจะโยนขยะเข้าในนี้ได้จากปากมัน
ไป
แม่หนูหิวแล้ว
แม่หา
หนูอยาก
เนี่ย ดูซิมีอะไร
ค่ะ
ดูสิ
มีสนด้วย
คาเฟ่ชื่อว่าต้วมเตี้ยม ดูจะกินอะไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ
กินโกโก้
ดูเมนูก่อนนะคะ
กินโกโก้ไหม เดี๋ยวจะปิดประตูให้
โกโก้เหรอ
สวัสดีค่ะ
มีเค้กด้วยนะพร้อม
เดี๋ยวผมก็จะช่วยกิน
เค้กเพิ่งลงใหม่เลยค่ะ
มาขอดูหน่อย
มะพร้าวสตรอเบอรี่บานอฟฟี่ช็อกโกแลต
แม่เอาบานอฟฟี่ดีกว่า
ส้ม แล้วก็เป็น
เขาเอาช็อกโกแล
บลูเบอรี่ชีสพายค่ะ
ตเขาพูดมาสตรอเบอรี่อย่างเดียว
ข้างนอกเนาะไม่เห็นข้างนอก
เป็นสตรอเบอรี่โซดานะคะ
เสาร์อาทิตย์ก็เปิดใช่ไหมครับ
เปิดทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ เสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะใช่ไหม
ค่ะเสาร์อาทิตย์คนก็จะแน่นแน่นหน่อยค่ะ อันนี้ส้มเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
แม่
ค่ะ เค้กส้ม โอเคมีอะไรสตรอเบอรี่โซดา แม่จะถ่ายมันพร้อม ฮะ <laughs> อ้าวไม่รอเลย
น้ำเปล่าเลย
ครับ
ทางออก
ก็เอาเพลงที่ก่อนครับ
เอาถ้าออก
ไปพี่ภูมิพังดึง
ดึงให้ออกตรงนี้
ดึงดึง อึ๊บมา
ออกตรงนี้
ใช่เหมือนที่ ที่พักเราเลยอะของอะ
เหมือนที่พักเลย
เหมือนหาดนางรองไง มีของขาย
ต้องสำรวจอะไรก่อนไหม อุ้ยอะไรอ่ะ
สำรวจสิ มีไข่เค็ม นาวีไข่เค็ม ไข่เค็มแท้ต้องไข่เค็มทหารเรือ <laughs> เอาไหม200นี่กล่องละ100
กล่องเล็ก 35 3 กล่อง100
กล่องเล็กกล่องละ 100
ผิดแล้วค่ะ
3กล่อง6 กล่องก็
อันนี้คือกล่องเล็กเหรอ
200พอดีอะ
เค็มจริงไม่ได้โม้เขาว่างั้น
แม่
เค็มจริงไม่ได้โม้